เฮ้ย นั่นมันกายหงิดโคตรเท่นั่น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 มันแชมเปี้ยนคนใหม่นี่หว่าการต่อสู้ของนายทำให้น้ำตาฉันคลอเบ้า ใช่แล้วครับ ผมเนี่ยแหละแชมเปี้ยนโปเกมอนลีกคนล่าสุดโปเกมอนมาสเตอร์กายหงิด วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปรับชมนะครับว่าเวลาที่โปเกมอนของกายหงิดออกมาจากการ์ดเนี่ยมันจะเท่ขนาดไหน ตอนนี้เราก็อยู่กันในทัวร์นาเมนต์รอบ 8 ทีมสุดท้ายของโปเกมอนลีกในเกมโปเกมอนภาคซ้อนนะครับ เพื่อนๆได้ยินอะไรไหมครับ เสียงกองเชียร์แชมเปี้ยนกายหงิดครับผม โอ้โห ได้ยินถึงนี่ เพื่อนๆจับตาดูครับ วินาทีที่แชมเปี้ยนกายหงิดก้าวขาเข้าสู่สนามประลอง แชมเปี้ยนสุดขี้โม้มาแล้วจ้า รอบแรกเราเจอกับไซโต้ครับผม ถ้าเกิดเราโฟกัสกับชัยชนะมากไปจะทำให้เราเกิดข้อผิดพลาดง้อคำคมหล่อเท่ก่อน battle ครับผมหันหลังให้กันแล้วเดินจากไป จากนั้นหันหน้ากลับมาแบบคาวบอยเท่จัดๆครับพี่ย่าโอ้โหเท่จัดครับไซโต้ของเรา คุณถูกท้าชิงโดยหัวหน้ายิมไซโต้นักคาราเต้อัจฉริยะก็มาดิครับ หัวหน้ายิมไซโต้ส่งลูจาบัวมาเป็นตัวแรกครับผม ส่วนของกายหงิดแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นซาเชียน นี่ครับซาเชียนแบบตัวเป็นๆขยับได้ 3D แต่อยู่ในเกมนะโปเกมอนเนี่ยจะมีชื่อเรียกแบบอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ ผมจะเรียกแบบญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับ ดูเหล่าแฟนๆของแชมเปี้ยนกายหงิดสิครับทุกคน เชียร์กันมาหน่อยครับผมส่งเสียงเชียร์หน่อยก่อนที่กายหงิดจะออก skill โจมตี มา ถึงเวลาโชว์ความเท่ของเจ้าแล้วซาเชียนเตรียมรับมือนะ ไอ้นกตัวน้อยท่าสุดเท่เบเฮมอธเบลดรับไปซะเบเฮมอธเบลดจากซาเชียน โอ้โหโคตรเท่ครับผมดูครับผมข้ามดาบไปแล้วก็ฟูฟันติดเพลง เอาอะไรมารอดครับผมทีเดียวลงไปแดนครับผมสำหรับลูจาบูเออเฮือลาก่อนถ้าซาเชียนขยับได้มันก็จะหล่อเท่และอลังการแบบนี้แหละครับโปเกมอนตัวต่อไปของอีกฝั่งเป็นเนกิกะไนครับผมส่วนเราไม่ต้องเปลี่ยนครับใช้ซาเชียนต่อไปหัวหน้ายิมไซโต้ส่งเนกิกะไนมาแล้วครับผมก็มาสิจ๊ะดาบของแกมันก็แค่ต้นหอมใช่ต้นหอมปะวะส่วนของพี่น่ะดาบโบราณในตำนานเว้ยถ้าเมื่อกี้มันจะรุนแรงเกินนายจะรับไหวเอาเป็น Sacred Sword ก็พอครับผมไปเลยซาเชียน Sacred Sword แจ้ไปโอ้โหทีเดียวหมดสภาพอีกแล้วครับตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรจ๊ะโอโทสพัทครับผมโอ้โหปลาหมึกน้อยตัวนี้ไม่ต้องครับใช้ซาเชียนเหมือนเดิมส่งปลาหมึกน้อยมาแล้วครับโปเกมอนตัวที่3ของเขาตัวนี้ก็มีในอนิเมะด้วยนะครับที่ซาโตชิเจอและซาโตชิก็พ่ายแพ้ไปเราก็แก้แค้นให้กับซาโตชิหน่อยละกันครับด้วยท่าสุดเท่ของเรา Giga Impact ครับไปเลยซาเชียน Giga Impact Charge แล้วก็พุ่งเข้าไปป้อมโอ้โหกลายเป็นปลาหมึกย่างเลยครับผมทาโกยากิในนัดเดียวลงไปแดนอีกตัวหนึ่งหมดสภาพไป3ตัวนะครับสำหรับโปเกมอนของฝั่งไซโต้โปเกมอนตัวต่อไปของไซโต้เป็นไทเรสึครับผมงั้นผมขอเปลี่ยนเป็น ลูคาริโอและการหัวหน้ายิมท่าต่อสู้ก็ต้องเจอกับโปเกมอนท่าต่อสู้ของกายหงิดหน่อย ไปเลยลูคาริโอเฮ้อโคตรเท่ครับผมตัวนี้ผมยังชอบมาแล้วเจ้าเทเรสึก็มาดิครับ เตรียมรับมือกับลูคาริโอสุดเท่ของแชมเปี้ยนกายหงิดนะ รับไปเลย Ultimate Skill Close Combat ไปเลยลูคาริโอ Close Combat หมัดรัวปืนกลยักยืดปั๊บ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 โดนไปชุดหนึ่งทีเดียวหมดสภาพดีครับท่านี้รุนแรงมากๆแต่แลกมากับการเสียพลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันเวทของลูคาริโอตัวต่อไปเป็นตัวอะไรครับโอ้โหตัวหลักของเขามาแล้วครับผมไคริกี้ครับงั้นผมขอเปลี่ยนเป็นซาเชียนละกันครับผมปิดฉากแบบหล่อเท่กันไปเลยก็มาเด้ไปเลยซาเชียนของกายหงิด โปเกมอนตัวสุดท้ายเขาแปลงร่างเป็นไดนาแม็กแน่นอนครับเพราะงั้นเราต้องปิดฉากแบบหล่อเท่ด้วยเบเฮมอธเบลดของเราโอ้โหเพลงมาแล้วครับ ขอเสียงเชียร์หน่อยครับเหล่าแฟนๆของแชมเปี้ยนกายหงิด เอาดังกว่านี้ครับไปเลยเบเฮมอธเบลดแปลงร่างตามคาดครับผมมาแล้วครับผม ไคริกี้ VMAX ร่างไดนาแม็กโอ้ตุ้มตุ้มตัวเบอร์เรอร์ระวังเหยียบเจ้านายมึงนะแบนเลยนะติดดินเลยนะโอ้โหเท่จัดอะครับก็หวังว่าจะรับมือกับเบเฮมอธเบลดของซาเชียนผมได้นะจ๊ะเจ้าไคริกี้ VMAX เอ๋ย ซาเชียนใช้เบเฮมอธเบลด รับไปซะปังตัวใหญ่แต่โดนทีเดียวก็มองเท่งนะจ๊ะซาเชียนผมนี่มัน OP จริงๆเลยครับทุกคนอยากตัดผมเหลือเกินตัดผมจนเหนื่อยทีเดียวจอดครับผมกลับเข้าไปในโปเกบอลของไซโต้เป็นที่เรียบร้อยคุณเอาชนะหัวหน้ายิมไซโต้ได้แล้ว ไม่ต้องเสียใจไปนะน้องเธอทำดีแล้วโปเกมอนของนายมันช่างแข็งแกร่งเหลือเกินแน่นอนอยู่แล้วน้องไซโต้ให้พี่สอนไหมจ๊ะ รอบต่อไปเจอกับแชมป์เก่าครับผมแดนดี้ปะเดินไปแบบช้าๆอย่างหล่อเท่เข้าสู่สนามรบแล้วครับเฮ้ยผ้าคลุมเท่จังเลยอ่ะขอได้ไหมนะกายหงิดอุ๊ยตอนนี้ฉันต้องเรียกนายว่าแชมเปี้ยนแล้วสินะใช่แล้วแดนดี้ฉันอยากให้นายโชว์ช่วงเวลาของแชมเปี้ยนก็มาดิครับมาเลยแชมป์ใหม่เวียแชมป์เก่าครับผมแชมป์ปัจจุบันเวียแชมป์เก่าโอ้โหมีเพลงประจำตัวด้วยครับผมแชมป์เก่าของเราแดนดี้เท่เกินแล้วแหละเพลงประจำตัวผมอ่ะเฮ้ย ขอมั่งโอ้โหคุณถูกท้าชิงโดยโปเกมอนเทรนเนอร์แดนดี้ครับผมโอ้โหถอดผ้าคลุมเท่เกินโปเกมอนตัวแรกของแดนดี้คือกิลกาดนะครับตัวแรกของกายก็เป็นซาเชียนเหมือนเดิมก็มาดีครับ ability ของซาเชียนทำงานครับผม Intrepid Sword เพิ่มพลังโจมตีให้กับซาเชียนรู้สึกว่าเสียงเชียร์จะดังกว่าทุกทีนะครับต้องกลบเสียงเชียร์ด้วยเบเฮมอธเบลดหน่อยละไปเลยซาเชียนเบเฮมอธเบลดยา ป้อง ลาก่อนเจ้ากิวกาดตัวน้อย ทีเดียวลงไปแดนแม้ธาตุนี้จะไม่ค่อยเข้าแต่ก็ทีเดียวตายนะครับ เพราะซาเช่ผม OP เกินนะครับรำคาญผมเว้ยโปเกมอนตัวต่อไปของแดนดี้คือโดราเพาครับผมงั้นผมก็เปลี่ยนเป็น นายเอามังกรมาหรองั้นก็เจอกับนิมเฟียผมหน่อยดีกว่าครับผมธาตุมังกรจะแพ้ทางธาตุ fairy นะครับไปเลยนิมเฟียลูกพ่อไปเลยนิมเฟีย น่ารักละสิ คุณผู้ชมทั้งหลายมาแล้วครับผมโดราเพาของแดนดี้ก็มาดีครับ <laughs> เลเวลก็ต่างแถมแพ้ธาตุไปเลยนิมเฟียใช้ Moonblast ไป เอ้าโดราเพา speed ไวกว่าใช้ Shadow Ball มาก่อนครับโอ้ยไม่นะอุ้ย ขอบคุณที่ช่วยปัดฝุ่นให้ด้วย Shadow Ball นะเจ้าโดราเพาเอ๋ยไปเลยครับ Moonblast ป้าลงไปแดนครับผมสำหรับโดราเพาตัวต่อไปเป็นบาเรียสอย่างนั้นหรือได้ผมขอเปลี่ยนโปเกมอนบ้างครับเพื่อนๆจะได้เห็นโปเกมอนกายหงิดหลายๆตัวครับกลับมานิมเฟียทำดีมากแล้วไปเลยมิโนคารอสครับผม ตัวนี้โคตรสวยโคตรสง่างามครับส่งบาเรสของเจ้าออกมาให้ข้าเชือดได้เลยมาแล้วครับผม เอ้าดูชื่อผิดไม่ใช่บาเรียสตัวนี้มันบาลิโคโอรุครับผมโปเกมอนจากภูมิภาคกาล่างั้นเอาท่าน้ำร้อนลวกไปกินละกันระวังน้ำร้อนลวกนะจ๊ะพ่นน้ำร้อนใส่เลยครับเป็นยังไงสุกเลยละสิโอ้โหไม่ตายนะครับผมมิโนคารอสผมปั้นเป็นสายแทงนะครับ skill ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วเขาใช้อะไรกลับมาครับเนี่ย Freeze Dry น้ำแข็งแห้งงั้นหรือก็มาดีสกิดสกิดแถมเลือดเด้งนะครับจาก item ของผมต่อไปเอาน้ำร้อนลวกไปอีกทีหนึ่งรอบนี้ไม่รอดแน่นอนครับผมเอาน้ำร้อนลวกไปกินอ้าวไม่นะติด critical hit ด้วยครับทำไมไม่ติดตั้งแต่แรก ลงไปแดนเป็นที่เรียบร้อยครับโปเกมอนตัวต่อไปของแดนดี้เป็นอินเทเรียนครับงั้นก็ต้องเจอกับตัวนี้ของผมครับตัวจากโปเกมอน gen 1ครับวินดี้ครับผมเอาโปเกมอนธาตุน้ำมาขอสวนกลับด้วยโปเกมอนธาตุไฟครับผมไปเลยวินดี้ลูกพ่อ สง่างามราศีสุดๆครับโคตรจะหล่อเท่หล่อเท่ทุกตัวโปเกมอนของกายหงิดแดนดี้ส่งอินเทเรียนออกมาครับแม้ว่าธาตุไฟจะแพ้ธาตุน้ำแต่แดนดี้ของผมน่ะมี skill ธาตุสายฟ้าครับผมธาตุนี้ชนะธาตุน้ำผม Wild Charge ครับไปแล้วครับผมสายฟ้าพุ่งชน หมดสภาพไปอีกตัวสำหรับอินเทเรียนของแดนดี้โปเกมอนตัวสุดท้ายของแดนดี้เนี่ยมองจากดาวอังคารก็รู้เลยนะครับว่าต้องเป็นลิซาดอนอย่างแน่นอนนั่นไงล่ะงั้นเรามาปิดฉากการต่อสู้ของเราแบบเท่ๆกันเถอะลิซาดอนนายก็ต้องเจอกับลิซาดอนของเรากลับมาวินดี้ฉันเลือกนายลิซาดอนลิซาดอนแชมป์ใหม่ปะทะลิซาดอนแชมป์เก่าครับเพิ่มเติมคือลิซาดอน shiny ครับผมอ้าววิบวับเวลวาวนะครับสำหรับลิซาดอน shiny ลิซาดอนปกติจะเป็นสีส้มนะครับแบบนี้นะครับของแดนนี่ศึกของลิซาดอนโปเกมอนที่ไม่ใช่มังกรเพื่อให้สมศักดิ์ศรีการต่อสู้ของระดับแชมป์เราจะใช้ Dynamax นะครับเปลี่ยนร่างเป็น VMAX แล้วใช้ skill Max Air Stream ครับผมลิซาดอนเปลี่ยนร่างเป็น ไดนาแม็กลิซาดอนวีแม็กครับผมป้องปุ้มปุ้มแล้วก็ปุ้ม ก็มาดีครับลิซาดอนไดนาแม็กครับยังไงยังไงแดนดี้จะเปลี่ยนร่างด้วยไหมต้องแบบนี้ให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยแดนดี้เปลี่ยนร่างลิซาดอนเป็นลิซาดอนไดนาแม็กซ์เหมือนกันนะครับป้อง ศึกของลิซาดอนตัวยักษ์ ทำไมตรงคอมันมีไฟด้วยวะเท่กว่าผมอีกเท่กว่าแล้วไงเตรียมรับมือกับ skill Max Airstream ของผมครับผมไปเลยครับ Max Airstream ป้องอุ้ย ทีเดียวหมดสภาพเลยเหรอ bye bye นะแชมป์เก่ากลายเป็นโกโก้ครันแล้วสำหรับลิซาดอนของคุณแดนดี้ทำดีมากลิซาดอน กลับมาเป็นร่างแรกในเวลาอันสั้นเอาชนะแดนดี้ได้สำเร็จครับ ถึงกับกัดฟันเลยเหรอแดนดี้แต่เป็นมืออาชีพครับผมเก็บอารมณ์ได้ในเวลาอันสั้นเช่นกันโอ้โหโยนโหมดหล่อเท่ขอบคุณแชมเปี้ยนการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้ฉันรู้สึกเติบโตสบายใจได้ที่จะเรียกนายว่าเป็นแชมเปี้ยนที่เก่งที่ภูมิภาคกาล่าเคยมีมานี่มันระดับโลกอะครับแดนดี้ รอบชิงชนะเลิศเจอกับคิบานะครับผมหัวหน้ายิมมังกรก็มาดีครับ อย่างหล่ออะครับฉันจะเอาชนะแชมเปี้ยนเอาชนะทั้งทัวร์นาเมนต์และแสดงให้โลกได้ประจักษ์ว่าท่านคิบานะแข็งแกร่งแค่ไหนอ้าวผมนี่ยังชอบสมแล้วที่เป็นรอบชิงชนะเลิศขี้โมเจอกับขี้โมครับผม ท่านคิบานะหัวหน้ายิมคิบานะส่งมาเป็นเต่าธาตุไฟครับผมจำชื่อไม่ได้ครับเต่างอยธาตุไฟตัวนี้ส่วนกายหงิดส่งมาเป็นซาเชียนเหมือนเดิมครับโมนักใช่ไหมต้องโดนนวดหน่อยแล้วล่ะ Intrepid Sword ทำงานเหมือนเดิมครับผม ability ของซาเชียนเพิ่มพลังโจมตีกับซาเชียนของผมครับผมอีกฝั่งก็มี ability เหมือนกันครับผมเรียกแดดตั้งแต่ turn แรกเลยครับเอาไปกินก่อนเลยขี้โมนัก Giga Impact ไปเลยซาเชียนจัดการไอ้เต่างอยซะปัง เต่าย่างครับผมเป็นธาตุไฟก็สุกไปนะด้วย Giga Impact Giga Impact ของซาเชียนเป็นธาตุ normal นะครับไม่ได้เป็นธาตุไฟนะโปเกมอนตัวต่อไปของคิบานะเป็นบาคูกาเมสครับผมผมขอเปลี่ยนเป็น เอาลิซาดอนไปละกันครับผมลิซาดอน shiny ของกายหงิดดีมากซาเชียนกลับมาไปเลยลิซาดอนฉันเลือกนายฝากด้วยนะลิซาดอนลูกพ่อมาเลยเพิ่มเติมคือ shiny วับแวววาวแสบตาสุดๆมาแล้วครับบาคูกาเมสของคิบานะก็มาดีครับเอาท่าไหนไปกินดีเนาะเจ้าบาคูกาเมสเอ๋ย Air Slash ละกันครับผมเฮ้ยทำอะไรนะ หันหน้ามามองแล้วก็เบ่งกระดองโชว์ผมไปหนึ่งทีงั้นก็เอา Air Slash ไปกินละกันครับทีเดียวหมดสภาพไปเลยครับผม โมเยอะๆหน่อยพี่ชอบตัวต่อไปเป็นนูเมลกอนครับผมงั้นผมขอเปลี่ยนเป็นนิมเฟียครับหัวหน้ายิมธาตุมังกรก็ต้องเจอกับนิมเฟียดิวะธาตุ fairy จะลงทัณฑ์แกเองมาแล้วครับผมนิมเฟียสุดน่ารักของกายหงิดแล้วทางฝั่งของคิบานะก็ส่งเป็นนูเมลกอนมาทันทีครับผมนูเมลกอนก็เป็นโปเกมอนของพระเอกในภาค XYZ ด้วยนะครับซาโตชิ ถ้าเกิดใครได้ดูอนิเมะนะน่ารักดีผมชอบแต่ขอแปลงเป็นร่างไดนาแม็กละกันไม่ปานี Max Starfall ไปเลยครับผมนิมเฟียเปลี่ยนร่างเป็นไดนาแม็กไป เลยปุ้มตึง ตึง ว้า ระวังเหยียบกูนะนิมเฟียทีเดียวแบนเลยนะ นี่คำรามแบบน่ารักไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหตัวเบอร์เรอร์เลยครับนูเมลกอนกลายเป็นมดเลยนะครับเจอกับนิมเฟียวีแม็กผมไปแล้วครับผมแม็กซ์ตาร์ฟอร์ครับผมโอ้โหดาวลงทันครับตั้งชื่อท่าเองป้องเอาอะไรมารอดมังกรแพ้ทางธาตุ fairy ครับผมแล้วนิมเฟียของผมอย่าง OP อะครับ นูเมลกอนลงไปจูบดินครับผมโปเกมอนตัวต่อไปของคิบานะจะเป็นธาตุมังกรตัวไหนกันครับฟลายกอนครับผมโปเกมอน Gen 3เป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบเหมือนกันครับตัวเขียวๆคนน่ารักผมไม่เปลี่ยนครับใช้นิมเฟียต่อไปมาเลยแม้จะเป็นตัวที่ผมชอบแต่ก็ไม่ปราณีนะฟลายกอนเอ๋ยพอดีเจ้านายแกมันขี้โม้เหลือเกินอะเตรียมรับมือนะฟลายกอนแม็กซ์ตาร์ฟอร์ฉันจะลงทัณฑ์แกเองปับปับปับโป้งกลับดวงดาวไปซะฟลายกอน เข้าเต็มๆครับผมเจ็บๆจุกๆโปเกมอนตัวสุดท้ายของคิบานะต้องเป็นจูราลูดอนแน่นอนครับนั่นไงล่ะงั้นผมขอเปลี่ยนเป็นซาเชียนละกันครับผมจะได้ปิดฉากแบบหล่อเท่เป็นแชมป์แบบหล่อเท่กลับมาเลยนิมเฟียลูกพ่อ แล้วก็ฉันเลือกนายซาเชียนไปเลยครับผมซาเชียนจงไปให้โลกได้ประจักษ์ถึงความสง่างามของแกเป็นครั้งสุดท้ายซะมาแล้วครับผมมังกรตึกของคิบานะทำไมผมถึงเรียกว่ามังกรตึกเดี๋ยวเพื่อนๆดูได้เลยครับผม Ability Intrepid Sword ทำงานอีกแล้วครับผม buff พลังโจมตีกับซาเชียนตอนเรียกออกมาขอเสียงเชียร์กับแชมเปี้ยนกายหงิดหน่อยไปเลย Sword Dance ก่อนครับระบำดาบ buff พลังโจมตีก่อนให้เขาได้โชว์ก่อนครับยังไม่อยากรีบปิดงานมาแล้วครับผมร่างไดนาแม็กของมังกรตึกสาเหตุที่ผมเรียกว่ามังกรตึกก็เพราะแบบนี้แหละครับกูนึกว่าคอนโดย่านทองหล่อโอ้โหไป Sword Dance ครับผมระบำดาบเพิ่มพลังโจมตีครับฝั่งใช้ Max Knuckle มาครับผมโอ้โหกำปั้นลอยจากฟ้าแล้วก็ระเบิดโต้ม ว้าวสะกิดจังเลยอ่ะเอากำปั้นปัดไหล่ผมดอ ให้โชว์อีกรอบนึงแล้วกันนะใจดี Sword Dance ระบำดาบไปอีกรอบครับระบำดาบซาเชียนปงปงปง buff พลังโจมตีครับผมเธอหน้าตึกมึงถล่มแน่นอนไอจูราลูดอนเอ๋ยมาอีกแล้วครับผม skill เดิมครับผม Max Knuckle โอ้โห skill อย่างอลังการแต่ damage เหมือนปัดฝุ่นที่ไหล่ให้ซาเชียนผมขอปิดฉากด้วย Behemoth Blade เลยละกันพอดีกองเชียร์ข้างสนามอยากกลับบ้านแล้วลาก่อนนะนุ้งมังกรตึกจูราลูดอนเอ๋ย bye bye Behemoth Blade ครับผมโอ้โหทีเดียวตึกระเบิดเลยครับผมตึกถล่มเป็นที่เรียบร้อยทีเดียว หมดสภาพเลยครับผมสำหรับจูราลูดอนของคิบานะคุงว่าไงนะท่านคิบานะงั้นหรือคุณได้เอาชนะหัวหน้ายิมคิบานะเป็นที่เรียบร้อย ถึงกับจับหัว ขนาดแพ้ยังดูดีขนาดนี้แม่งต้องเป็นคำสาปแน่ๆ สงสัยได้เวลาถ่ายรูปเซลฟี่อีกแล้วมั้ง รอบชิงชนะเลิศนี่มันศึกขี้โม้ศึกฝีปากชัดๆ และแชมเปี้ยนในโปเกมอนลีกครั้งนี้ก็คือโปเกมอนมาสเตอร์กายหงิดครับผม ไม่ต้องกรี๊ดไม่ต้องกรี๊ดไม่ต้องกรี๊ดครับผมรู้แล้วว่าหล่อเท่ พอดีว่าติดขี้โม้จากคิบานะมา ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่องกายหงิดด้วยนะครับ แฟนๆทุกคน